เริ่มเว้ย ท่านี้ทำเพื่อใครเนี่ยทำเพื่อใครเนี่ย
ทำเพื่อ ลี่คนเดียว
ทำเพื่อลี่เหรอเออ
ฝาหนึ่งเต็มเต็ม
อ่าฝาหนึ่งเต็มเต็มอ่าดูนะครับ เป็นพยานนะครับ ฝาหนึ่งเต็มเต็มนะครับ ฝาหนึ่งนะครับเนี่ยครับ นี่เราเนี่ยอย่างรุนแรงนะครับ
รถรัก
<laughs> ดูแก้วนะครับ แก้วหมดเลยนะครับ โอ้สุดยอดจริงๆครับ นับหนึ่งถึงสามก่อนนะเว้ย
อ่ากดแล้วครับ
หมดแล้ว
เออตากดแล้ว
เอา
เออจัดไป
อยู่มาก็ได้
เออ
เอา
เออ เดี๋ยวเบียบเทเลย เอ้ยลงไปเลย นี่ดูอ่ะนะครับ นี่ อ่ะครับ เพื่อใครครับเนี่ย
เพื่อวิวครับ
เอา อย่าเลยอย่าลีลาดิ จัดไป
ไม่เอา
จัดไปจัดไป เออ อืมจุ้งไปเลยดูหน้าครับดูหน้าเขาก่อน หมดแก้วครับหมดแก้ว อ่ะ
มากินกันครั้งที่สองนะครับ เหล้าปีวยาดองครับ
นี่แหละครับสายยาวเขา แล้ว
เอาละ
สายครับ
อันนี้ยกที่สองนะครับ
เออ
เหล้าเพียวๆเหล้าปีกับยาดอง
เออ
ครับดูนะครับนะเพื่อความยุติธรรมนะครับนี่ครับอ่า โอเคครับ
เต็มฝา
โอเคครับ หมดแก้วครับพี่ นี่เหล้านะครึ่งกลมนะครับ ปึ๊บ <laughs> หมดแก้วครับ โอ้ยไม่เหลืออะไรครับ เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างเหมือนยังเหมือนยัง ไม่ไหวนะ มึงเอาอย่างนี้หรอ
อ้าว จับไปจับไป
แค่นี้มึงก็จะตายหายเลย
นี่ดูดูครับดูดู เทไปเลยอย่างนั้นแหละ ไหนดูครับดูครับ โอ้ยอันนี้จุ้งครับ จุ้งแน่นอน ใครจะเมาก่อนกันก็ดูแล้วครับ เออ
ไม่เมาเลย
เออ อืมเข้าไปแล้วหนึ่งจอก เข้าไปแล้วหนึ่งจอกถึงกับบ้าครับ โอ้โหหมดไหมครับเนี่ย โอ้ยหมดหมดก็หมด ไม่อยู่แล้ว ครับอันนี้ครับ หมดกลม
มันกลมพ่อมึงตายเหอะ
ครับไป
อ่าครับ ดูครับ ดูหลักฐานดีกว่าครับ
แรงจุ้งเลย
เหลืองครับไม่รู้ว่าเยี่ยวตัวเองเปล่าไม่รู้ <laughs> อ้าว ดื่มไม่ลืม
รู้ไหมครับจ่ายาผมยาดองอะมันมาจากนี่
ยาดองจากเหล้าปีอะ
ตูมตามยาดอง
คุยเหล้าปีเหรอ
ดูแล้วแก้วนี้ เฮ้ย กูปวดหัวว่ะ
เฮ้ยอย่าทำฟอร์มไอ้สัตว์ เอาไปทิ้งครับอืมเออ โอ้ยสีดสีดนะครับหมดแก้ว โอ้ย ไม่เหลือเลย ถ่ายเหี้ย
เออ
เฮ้ยมึงอะไรของมึงเนี่ย
จัดไปจัดไป
อ่ะ ในเมื่อเพื่อน
โอ้ยอือ จุงครับคราวนี้เอาปีตายแน่นอน
ผมเล่าปีครับ เรียนจอบครับ
ดูไอ้เหี้ยหน้าม้ามันแดกครับ ขำคุยอะไรเร็วๆ จงขี้เขมมตูด หมดไหมครับหมดไหมครับ โอ้ยหมดครับ อ้วกแล้วอ้วก
ไม่อ้วกเว้ยสัตว์